สวัสดีบุญตามนะครับนาวีกินกับเที่ยวตอนนี้อยู่ที่ตลาด cicada นะครับ market หัวหิน นะตอนคลิปนี้ยังอยู่ที่หัวหินอยู่นะครับ ตอนนี้เราจะมาดูตลาด market ตลาด night market นะครับว่า ตลาด ชิคาโด นะ มีอะไรบ้างนะครับ ที่น่าสนใจ อันนี้ไม่เคยมานะ แต่ดูแล้วตลาดมันคล้ายสไตล์ art นะ art ศิลปะอะไรประมาณนี้นะครับ นะ ข้างหน้านี้เราจะเห็นมีวงดนตรีนะเล่น นะครับ ไม่รู้ว่าจะติดลิขสิทธิ์ป่ะนะ บรรยากาศดีมากครับ ตลาด จะมีน้องๆวงดนตรีนะไม่รู้จักชื่อ เราเลยถามนะเดินมาฝั่งนี้แล้วกัน โอ้ <laughs> ตัวเล็ก โอ้คนเยอะเหมือนกันนะครับ นะ ตลาดชิคาโด ชิคาด้า นะตลาดชิคาด้าใช่ไหม <laughs> ตลาดชิคาด้านะ cicada market ครับ โอ้ คนเยอะเหมือนกันนะ เดินอ้อมไปนี่ก่อนนะ มันมีแบบ เป็นโซนอาหารเหมือนกัน ขายอาหารขายอะไร อ๋อมีคูปองในการแลกจะซื้อของแลกคูปองไหม จะซื้ออะไรต้องแลกคูปองนะใช่ไหม เป็นคูปองแลกอ๋อนี่ครับ ศิลปะนะครับ โอ้สวยเลยสวยงามมากเลย เป็นตลาดอาร์ตนะตลาดศิลปะ นะครับ สวยมาก สวยสวย วาดได้ดีแบบ สุดเลยอะ สวยจริง โปสการ์ด20 บาท จะมีใครต้องยังเขียนโปสการ์ดอยู่ไหมทุกวันนี้ <laughs> ศิลปะ เนี่ย ถือ ถ่ายรูปไปได้ สวยมาก เห็นไหมครับ ตลาดศิลปะนะ แต่ว่า เอาศิลปะมาแสดงมา โชว์ผลงานกันนะ สวยสวย คนเยอะมากครับ มีโซนอาหารนะมี นั่งรับประทานกันได้ซื้อมารับประทานกันโอ้ สวยมากเลย สวยมาก นะครับต่อไป โอ้วาดเลยนะ อากาศร่มรื่นนะครับน่านั่งรับทานอาหารกันนะมีดนตรีเล่นให้ฟังนะครับ เดินชมบรรยากาศกันอีก นะครับ น้อยไปไหนนะ <laughs> ไปสับรถนะ โอ้ลมแรงนะ นี่เป็นโซนเสื้อผ้านะครับโอ้มีกล้องถ่ายรูปด้วยนะ กล้องถ่ายรูปโซนเสื้อผ้านะครับฝั่งนี้ เป็นนาฬิกา200 บาทต่อเรือนนะใช่ไหม เขียนป้ายไว้200ดู ไฮโซ อ๋อมีหลายราคาเริ่มที่200นะ ไม่ค่อยชอบใส่นาฬิกา นี่เป็นงานศิลปะนะตลาดนี้ สร้อยคออันนี้เป็นงานศิลปะ เป็นพัด นี่แล้วเย็น gift shop ตามไป ว่าอะไรเสื้อ รถของเล่นนะ โอ้มีหลากหลายเลย เยอะมากมาย คนรักแมว เสื้อแมวหมอนแมวนะ <laughs> เป็นรูปแมวนะ น้ำหอมอ่ะ อันนี้เป็นพวกจานนะครับมีจานมีอะไรมีแก้วอะไรเป็นแก้วเลยแบบรวมสัตว์ อ๋อกีตาร์ น่ารักมากครับมีแต่ของน่ารัก ของที่ เก็บสะสมอะไรประมาณนี้ นะครับ มันจะมีอาหารด้วยนะแต่ว่าเราต้องทำการแลกคูปองก่อนก่อนที่ซื้อนะครับมี ช็อปนะ คูปองบล็อกนะในการแลก นะครับ ตอนนี้นักท่องเที่ยวก็มาเที่ยวกันเยอะมากนะเพื่อนๆจะเห็นได้ว่า มีนักท่องเที่ยวมีอะไรมาเที่ยวกันเยอะแยะมากมายนะครับช่วงนี้ นะก็เป็นโอกาสดีนะเราจะได้ มีเงินเข้าประเทศบ้างนะครับหลังที่ปิดโควิด นะปิดประเทศมานานก็จากโควิดนะครับ โอ้นี่ตู้อะไรตู้สติกเกอร์ป่ะ อ้าวมีตู้สติกเกอร์นะ ตู้สติกเกอร์ ตู้สติกเกอร์ โอเคครับ แค่นี้นะ ประมาณนี้นะ โอเคครับก็ ตลาด cicada นะครับ market นะครับก็จะเป็นตลาดอาหารแนว art นะครับแนว การแสดงศิลปะนะครับ จัดการแสดงศิลปะมี ให้เลือก มีให้ชมมันเยอะแยะมากมายถ้าใครชอบ ประมาณนี้นะ แนะนำเลยนะครับที่ ตลาด cicada นะครับ market นะครับ โอเคครับก็ คลิปนี้ก็นำเสนอเพื่อนๆประมาณนี้แล้วกัน นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับน้าอุ๋ยกินกระเที่ยวนะครับ แล้วพบกันใหม่นะในคลิปต่อไป วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันครับสวัสดีครับ